เมนูข้าวเย็นกับคุณแม่มณี โอ้ บัดแซ่บขนาดเลย
แกงเห็ดระโงก
หอมมาก
แกงเห็ดระโงก ราชาแห่งเห็ดนะครับ
ใช่ใช่
สุดยอดไปเลย
เห็ดระโงกเหลืองนะครับ
เห็ดระโงกเหลืองนะคะ
เป็นอย่างยาเล็กน้อย ลื่นปืดลื่นปืด เบิ่งแจ่วปลาแดกบองกันเลย โอ้ สุดแซ่บครับ
เดี๋ยวแม่จะเอามาอีกสักก้อน
เด็ดเลย น้องๆ ก็นอนกันนะครับ ง่วง ช่วงนั้นก็หลับไปแล้ว แลมโบ้ก็นอน
กินกับ
พอตเตอร์ก็อยู่นู่นเลย
แม่มันยังขีดกันตัว ข้าวเจ้าก็ได้
โอ้ สุดยอดไปเลย
ข้าวเจ้ายังตัด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เชิญรับประทานอาหารด้วยกันนะคะ
มีหมกหม่ำด้วยนะครับ ข้างหลัง น้องรักหลับไปแล้ว
หลาเบิ่งแล้วนอนหงายเลย
หมกหม่ำ
นอนหมุนหมอนอย่างดี
แซ่บแน่นอน ดูถ้วยไปเริ่มเลย โอ้ย
แกงเห็ดระโงก
แกงเห็ดระโงก
เห็ดระโงกสีเหลือง
เห็ดระโงกเหลืองอร่อยมาก
เห็ดบอง
ปลาแดกบอง แจ่วบอง
แซ่บ
ปลา
ปลาแห้ง เข้ากันดี
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
อร่อยมากเลย
นั่งข้างนี้นะครับ ว่ากินข้างซ้ายมันจะเคืองแม่
<laughs> ว่าเป็นหยังล่ะแม่กันนั่น มาเข้ามาจักหน่อยไหม เออ โอ้ย ดีใจลูกชายจกไง <laughs> สดได้เลย ฮ้อนอยู่ได้ลูกหลานเลยมันเสียว
มันมีเมือกนะครับ แล้วมันก็จะร้อนมาก ต้องใจเย็นหน่อย
เห็ดระโงกแพงมากเลยค่ะ เขาขายจานหนึ่งกิโล เขาไม่อยากขายเลยเห็ดสีเหลือง จะต้องใส่สีขาวด้วยกัน
เด็ด
กิโลละ 500
แซ่บขนาดเลย
รสชาติเป็นยังไงคะ texture
แซ่บหลาย
ลื่นปรื๊ด มันเป็นลื่นๆ นะครับ
เนื้อเขานะคะ จะเป็น
มันต่างจากเห็ดอย่างอื่น
เนื้อเขานี่จะมีรสสัมผัสเป็นแบบกึดๆ เป็นแบบ
ข้างเห็ดเลย
แล้วน้ำมันเป็นลื่นๆ เป็นเมือกๆ
texture เขาจะเป็นกึดๆ กรอบๆ นะ
เออ ใช่
เนื้อมันจะนิ่มๆ
บ่เละเนาะ
ไม่เละนะ
ไม่เละเหมือนเห็ดดินเห็ดแดงอะไรนะ อันนี้มันแกงตั้งนาน
texture คือเนื้อเนี่ย จะเคี้ยวแล้วมันจะหนึบหนับ จะสู้ฟัน มันจะหนึบหนึบหนึบเหมือนกินเจลลี่อ่ะ
เออ
แต่ไม่ได้นิ่ม
อร่อยมากเลยค่ะ ไม่ใช่ของที่หากินได้ง่าย
คือมันจะเหมือนเรากินเจลลี่
ดิฉันไปกาฬสินธุ์ก็ไปขอร้องเขาให้ขาย เขาจะไม่ขายให้ เขาจะขายผสมกับสีขาว แต่ดิฉันต้องการเห็ดระโงก
เห็ดระโงกเนี่ยมันจะมีสองสายพันธุ์ใช่ไหมคะแม่
ใช่
คือจะมีสีเหลือง
กับสีขาว
แล้วก็สีขาว
มันอันระโงกขาวมันจะมีพิษนะคะ มันจะปนกับระโงกอะไรนี่แหละ
คือถ้าสีขาวเนี่ยมันจะแบบว่าดูยาก มันจะเหมือนแบบว่า อาจจะเหมือนคล้ายกับเห็ดที่แบบว่า เออ มีพิษ มีอะไรอย่างเงี้ย
มันคล้ายๆ กัน
มันคล้ายกัน
มันมีอะไรอยู่ข้างล่างนะ ที่เห็ดมีพิษนะ
แต่เห็ดระโงกสีเหลืองเนี่ย ไม่มีพิษ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาแม่ค้าเขาเก็บมาได้เนี่ย ส่วนใหญ่สีเหลืองเนี่ยก็จะ
มัน
มีน้อย
ไม่ค่อยมี
มีจำนวนน้อยกว่า เพราะฉะนั้นเขาก็จะผสมกัน มีทั้งเห็ดระโงกสีขาวสีเหลืองนะคะ
ที่กาฬสินธุ์เขาจะขายเป็นจาน จานละ 200 จานมันไม่ได้จานใหญ่นะ จานเหมือนใส่ข้าวนี่แหละ
จานเล็ก
เออ จานเล็กทุกอย่าง 20 นี่แหละ เออ จานละ 200 นะคะ
แซ่บมาก <laughs>
แซ่บบ่ล่ะ จั่งเอาไปเบิ่ง
เหมือนเรากินเจลลี่ แต่เป็นเจลลี่ที่มันมีลื่นๆ เคลือบๆ ไว้ เหมือน
เนื้อมันจะกรอบ มันต่างจากเห็ดอันอื่นตรงนี้เลยเนาะ
เนื้อจะเป็นแบบหนึบหนับสู้ฟันนะ จะอร่อย เหมือนกินปลาหมึกประมาณนั้นนะแต่ว่ามันไม่ได้คาวแบบปลาหมึกไง
<laughs>
เป็นแบบ
ไปสั่งกรุงเทพร้านมน 300 ได้อยู่เจ็ดดอกนะมั้ง
<laughs> หาไม่มีด้วยค่ะ
อันนี้แม่ซื้อมาขอร้องเขา ล้าขอร้องให้แม่ขายให้คุณแม่นี่นะ ให้ไหว้
เหมือนตอนที่พวกพี่จูลี่หรือช่องที่ไปเก็บเห็ดนะคะ ที่เขาไป
เออ อร่อย ขายเท่าใดก็แม่ก็ซื้อ เจ้าขาย 500 พุ้นน่ะคุณแม่ โอ้ 500 ข้อยก็เอา ให้ขอแต่ว่าขายให้ เขาก็ เฮาสิบายเอาบ่เอา มันสิหักของเขา ก็จับให้
มันต้องแบบบอบบางถนอมไง อันนี้ก็ต้องมาล้างน้ำ แช่น้ำ ขูดดินออกใช่ไหมคะแม่ กว่าจะเป็น
แล้วก็มาตัดไอ้ตรงดินออก ใช้มีดขูดดินออก แล้วก็แช่น้ำ เอาเกลือใส่ด้วย เผื่อมันจะได้แข็ง มาล้าง
คุณแม่ก็เตรียมงานมาให้เพียบเลย
<laughs>
กลับมาลุยเลย ได้หลายงานเลย รอดูในคลิปนะครับ
<laughs> แม่อยู่บ้านคนเดียวค่ะ กับหมาห้าตัว ก็เลยลำบาก ไม่ได้เปิดไฟนี่ ตั้งเป็นอาทิตย์แล้ว ต้องจุดเทียน <laughs> แฮปปี้เบิร์ธเดย์ตลอดเลย เออ
ตอนเติบมาต้องมาเปลี่ยนหลอดไฟให้แม่ใช่ไหมเนี่ย
มาแล้วมันติดแล้วมันกลัวช่าง
มันกลัว <laughs> มดเข้าไป
มันน่าจะมดเข้าไป เดี๋ยวก็ต้องพรุ่งนี้ต้องเช็คอีกทีหนึ่ง
มดเข้าไป ไม่เคยเป็นแบบนี้มานานแล้วลูก
ตอนลูกไม่มานี่ไม่มีไฟต้องจุดเทียน พอลูกมาแล้ว <laughs> กลัวช่าง สว่าง
วันนั้นวันฝนตกก็แม่ก็พาหมาตรงนี้ มันก็ออกอยู่หลอดนึง แต่กลัวมันจะช็อตไง กลัวมันจะลำบากก็เลยไปปิดเอาไว้อีก แต่มันไม่ออกมากนะ เออ หลอดนั้นเคยออกก็ไม่ออก ตรงประตู ต้องใช้อาศัยสปอตไลท์
ใครยังไม่เคยกินก็แนะนำต้องลองสักครั้งนะครับ
อร่อยมากเลยค่ะ
แกงเห็ดระโงก อร่อยกว่าแกงเห็ดโคนหรือเห็ดปวก
เออ อร่อยกว่าทุกแกงเลย เห็ดปวกมันยังแข็งเนาะ
เป็นราชาแห่งเห็ด เห็ดระโงกเนี่ย เป็นราชาแห่งเห็ดเนาะ
ระโงกเหลือง
ที่สำคัญคือมันยังไม่สามารถเพาะได้ครับ
เออ อันอื่นมันเพาะได้เนาะ เห็ดปวก เห็ดอีหยังมันเพาะได้ เดี๋ยวนี้เห็ดล้น เข็มทองก็ล้นตลาดเด้
ใช่
ไอ้อีหยังอันที่เป็นดอกๆ ก็บ่แซ่บ
มันจะกิน มันจะเหมือนเนื้อปลาหมึกอะเนาะ กึดกัดกึดกัด เหมือนกินแมงกะพรุนอย่างนั้นอะ
โอ้ ดีใจที่ลูก
คือถ้าใครไม่เคยกิน เราจะพยายามเปรียบเทียบให้เห็นว่ามันคล้ายแบบไหน แต่คือก็ไม่ใช่เลยนะ มัน
ต้องกินให้ได้นะ เกิดมา
มันบอกไม่ถูกอะ แต่แบบ
ดูสิ
มันจะกึดกัดกึดกัดเหมือนปลาหมึกอย่างนั้นอะ ประมาณนั้นอะ แต่มันจะมีลื่นๆ อร่อย ตอนแรกว่าจะไม่กินแล้วนะ เพราะว่าจะลดหุ่น
เนี่ย ไง ดอกนี่แห้งอ่อนๆ
ถ้าเป็นเห็ดไข่หรือเห็ดตะไคร้ก็ต้องเอามาซุปนะครับ เอามาซุปนี่แซ่บอันนั้น มาแกงนี่บ่แซ่บปานใด
แม่น เห็ดไข่มันขม มันจะออกเฟื่อน
ๆ ก็แกงได้อยู่ ทำได้ทุกอย่างอะ แต่คือที่ทำแล้วอร่อยสุดก็คือเอาไป
ป่น
เห็ดไข่
แซ่บอยู่ป่นเห็ดไข่
คล้ายๆ กันนะครับ ดอกมันจะคล้ายๆ กัน แต่มันจะไม่ลื่น มันจะแข็งกว่านี้
บ่เด้อ ดอกบ่ได้คล้ายเด้อ อันนี้มันกลมๆ จังซี้ ดอกเห็ดไข่มันสิบานเลยเด้ น้อยบ่ใหญ่ก็บาน จูมกะอันนั้นอยู่ อันนี้โลละ 150 เนี่ย
อ๋อ
ดอกบาน
อร่อยมากเลย
แม่น มาปิ้งแล้วมันหอม แกงสิบ่แซ่บ มันนั่งดอกบาน บ่ได้ลงจังซี่
ต้องซุป
บ่ได้ลื่นจังซี่ มาจี่แล้วก็ซุป ตำๆ เผาพริกแล้วก็ตำๆ แล้วก็เอาบักน้ำปลาร้า
คือเนื้อสัมผัสเขาจะไม่ได้ลื่นเหมือนเห็ด
คนละอย่างเลย
อ้วนเอาน้ำมาให้กินนะ
นี่ นั่นหรอกนะ <laughs> ตุกเบิ่งๆ เนี่ย บอกกัน นั่นล่ะข้างเจ้า
ปลาแดกบองสักคำก่อน
เออ ของนางเปาะ นั่นล่ะกระปุกละ 100
เด็ดมากเลย ใหม่ๆ
ใหม่ๆ
เฮ็ดมื้อวานน่ะมาขาย
อร่อยมาก
นั้นไปขายทางอื่น เหลือสองอัน ไม่ได้สั่งบ่ละ เอาสองอันก็พอละ เอาสนุก ยกให้เพิ่นผู้เดียวเลยนะ นี่ล่ะ อย่าใส่ข้าว แต่ว่ามันอ้วนกิน แซ่บดี เพิ่นน่ะ เพิ่นแฮงกินเป็นแต่แซ่บ เพิ่นขุมกำลัง ถ้าอื้อว่ะ แม่ก็ได้แต่ดอกจุ่มๆ แหม ดอกบ่ทันได้บาน สมอยู่
ดอกตูมๆ มันจะอร่อย ถ้าบานแล้วมันจะแก่ มันจะไม่อร่อย
หมกหน่อไม้ได้อยู่ แต่เขาคนเดียวก็จะอร่อยมาก พอดีมี
มีพวกนี้งำ
ของหากินยากเลย แซ่บกว่า
นี่หน่อยอยู่
หอมผักอีตู่ นี่แม่ ฝีมือแม่อร่อยมากเลยนะคะ
<laughs> ผักอีตู่มันอยากแห้งแน่ บ่ได้ไปเก็บทางหน้า อ๋อ มื้ออื่นหมกฮวกซะก่อน
ไปให้ดูใกล้ๆ
<laughs>
พอดีกล้องไม่โฟกัส
อ๋อ เนี่ย
นี่ แซ่บ
แซ่บหลาย แซ่บหลายเด้อ คือหน่อย
อร่อยมาก
เออ อร่อยมาก
ๆ เผื่อใครไม่เคยเห็น
เห็ดระโงก ต้องระโงกเหลืองถึงจะอร่อย ปลอดภัย แซ่บอีหลีนั่นล่ะเนาะ แม้แต่น้ำมันยังแซ่บเลยไง
ภาษาไทยเรียกเห็ดอะไรอะ เห็ดระโงกเนี่ยเนาะ อร่อยมาก ตุ๊กซ่ากินข้าวต้มไปสองอันละ
ปลาแห้งก็ดี
ปลาแห้งนางเพียง แบบบ้านๆ เฮ้ย ว่าจะฟักใส่ข้าวให้เพิ่นอยู่ แม่บ่ทันได้ฟักให้ก็ เพราะว่าเพิ่นก็กินหมกปลาแม่คลุกๆ ให้แล้ว พากันอยากนอน
แล้วก็อยากนอน
ลูกน้องก็หลับหมดครับ ไม่กวน ดี
ไปเบิ่งทางหลังเลย
ดูข้างหลัง หมกมั่ม
นอนหมุนมันเลย นอน
นอนหงายเหมือนคน
นอนหงายเลย มันหยังผู้ใดนอนนี่เนาะ มันแม่หม่ำตัวนี้แม่ แมงลัก
แมงลัก
หัวสมอง
ฉลาดมากนะ มีการพัฒนาการหนีออกจากบ้านได้นะ
หนีออกจากบ้าน
เรียนรู้
ขนาดแม่หม่องป่องทางออกน้อยๆ ยังออกได้ ค่อยเอาหัวเงี้ยเข้าไปก็ค่อยสิ
แม่เอาเชือกไปผูกนะ ผูกกันไม่ให้มันออก
แต่ยังเฮ็ดออกได้ วันหลังก็เอาไอ้ตาข่าย เพราะเป็นตากัดจังได๋ได้แม่ก็ตึงคักแล้ว ลงทุนซื้อลวดไปติวไปติว สามารถเอาออกได้เลยวะ ตัดได้
ปีนออกทางประตูนะ ประตูมีช่อง
<laughs> ประตูที่มันเป็นล็อกล็อกล็อก มันบ่ได้ใหญ่พอสิว่าสิออกได้เด้ ที่แรกแม่ก็งึดอยู่ ว่าออกได้จั่งใด อันที่ตะกี้แม่อีตุ่นเนาะ ย้านบ่เข้า ไม้แส้ก็บ่ถือออกไป มาลามายายกอดแม่ เพิ่นจั่งมาเด้ เพิ่นย้านเฮาตี พุ้นน่ะไปนอน นอนอยู่ ที่แรกก็นอนอยู่วางข้างอันหม่องฝาอันน้ำทิ้ง บัดนี้นอนอยู่กลางถนนเลยเด้ เออ เอา ไปออกได้ก็มาได้เด้อ แต่กี้แม่ไปเปิดเอา เดี๋ยวนี้แม่บ่เปิด เพิ่นนั่นคือกัน หัวหน้านักเลงใหญ่คือกัน ออกไปออกได้บัดมาก็อีดออดฮ้องเงี้ยว
ลื่นคอดีมาก ลื่นคอดี
ลื่นปื๊ด ลื่นปื๊ด กินแล้วอะลื่นปื๊ด
แซ่บ รู้แล้วว่าแซ่บ หากินยาก ปีละเทื่อ เพิ่นน่ะ
กรุบกรอบ
แต่สะอ่อนเรากินแต่ละน้องเฮาไหม บ้านเฮาบ่ค่อยมีดอก นางเที่ยงขายมันเห็ดปวก
เห็ดปวกที่กินไม่อร่อยเท่านี้ อันนี้สุดยอดละ
เทิงฝีมือบ่ปานใดมันเท่า
มันเป็นอาหารแบบชั้นเลิศ
เห็ดปวกมันจะไม่มีเมือก ว่าอันนี้มันเนื้อเปียกมันมีเมือก มันข้น
เออ มันมีเมือก
มันจะมีเมือกลื่นๆ
มันพิเศษ
อ่ะ
ต่าง เออ คือราดหน้า
เหมือนเรากินราดหน้าเนี่ยทุกคน แต่มันเป็นแบบ เป็นเมือกจากธรรมชาติของเห็ดอ่ะ
ไม่ใช่ใส่แป้ง
ไม่ได้ใส่แป้งมัน
ไม่ได้ใส่แป้งมันคือนั่นแหละ
เหมือนเรา กินราดหน้า ใช่ เติมพูดถูก
อาหารเขาต้องเอาแป้งมันใส่เวลาราดหน้า เวลานี่ต้องใส่
ให้มันอ้วนรั่ว ให้มันแบบว่า
ให้มันอ้วนรั่ว
ข้นๆ ให้มัน
พวกแกงหน่อไม้คือกันนี่ต้องใส่ข้าวเบือ
ให้มันเหนียวเป็นอย่างนั้นแหละ แต่นี่เขาเป็นแบบ
อันนี้มันเป็นธรรมชาติอีหลีเนาะ
ธรรมชาติ
ป้อมมันจะไกลไปนิดนึง
สุดยอดเลย สามแม่ลูก
หอมมาก
ตอนนั้นอีหล่าว่าสิบ่กินเลยเนี่ย เพิ่นว่าบ่กิน กินแล้ว บ่ว่าบ่กินบ่ไหว จนบักหล่ากูนอนบ่หลับคักๆ
กะว่ามาถ่ายอย่างนี้แล้วก็พลิกกินมันก็จะเวียนหัว แบบนี้ดีแล้ว กินได้สะใจดีด้วย
ใช่ นี่แหละ
สำพ่อลูกอีสานมันพาแต่กันกินข้าว
แซ่บ
โอ้ย แม่ดีใจที่ลูกแซ่บ ขุมกำลังเกิน
การทำคลิปกินข้าวนี่เป็นอะไรที่มันง่ายอะแม่
เออ มันง่ายเนาะ ซื้อมาอีหยังมาก็ได้นะ เฮ็ดมาก่อนก็แล้ว
ต้มมะนาวดองเขาก็มีสูตรวิธีทำนะ
แต่ว่าคนก็บ่ค่อยมักหรอก มันอยากขมอยากหยังนั่นแหม แม้แต่ใส่มาหมาก็บ่กินนั่นแหม มักเป็นพวกเจ๊จีนนั่นแหละ
มีแบบ แต่ตุ๊กก็ชอบ
แม่ก็มักใส่ต้มใส่อันนั้น
มันหอม
มันหอมอีกรสชาติหนึ่ง
แต่ว่ามันต้องไปดอง แล้วมันก็ต้องไปตากแดดนะแม่ไปดองมันไม่ใช่ทำง่ายๆ
เออ
นะ
บ่แม่นแนวง่าย แล้วพอเขาขายแพงอยู่
ต้องไปตากแดดตั้งหลายวันนะแม่
เออ
ตุ๊กเห็นเขาไปเยี่ยมพี่เป้งอะ เขาตากอยู่หน้าบ้านอะ
เขาต้องมีสูตรของเขาเนาะ ผู้เคยเฮ็ดเป็นยังเป็นเด้
ใช่
เออ
มะนาวดองอะ
ยังข้าวต้มหมูอันเด้ เฮ็ดเป็นก็ยังเป็นเด้
ไม่ใช่ใครก็ได้ ไหนข้าวต้มหมูเติบเอามา
การห่อ เปล่ามาแม่
อยู่นู่น อยู่นู่น อยู่ถาด
พูดว่า หลังตู้เย็น
มี
มาวางเลยก็
ของกินนำเสนออีก ทำไมแบบ เอ๊ะ ตุ๊กซ่าทำไมไม่กิน ตุ๊กซ่าอิ่ม เพราะตุ๊กซ่ากินไปข้าวต้มหมูไปสองอันละ
เทใส่กันเนอะ
เทเลย
มีของล้างปากฝรั่งสีชมพู
ชมพูพันทิพย์
แล้วก็มีอะไร ข้าวต้มหมู
ข้าวต้มหมู
แท่ง
เป็นแท่งๆ ใส่หมู
วิธีการเฮ็ดอย่างแม่ยังงึดเลย แม่เฮ็ดบ่เป็นเด้
ใส่ถั่วเหลืองเหรอแม่
ใส่ถั่วเหลือง ใส่เนื้อหมู แล้วข้าวเหนียว ซัดเลยบักหล่ามัน เดี๋ยว แม่อิ่มแล้ว แม่แข้วบ่ดี ขนาดข้าวเหนียวเงี่ยมบ่ได้
ตุ๊กแกให้ไหม
แกะให้ลูก แข้วเราบ่ดีคุณแม่
แซ่บ น้ำแกงเห็ด
แม่ซักผ้าห่มตัว อันนี้เขาเอิ้นปลาหยังบุ ตาใหญ่ไหมล่ะ ตามันใหญ่เนาะ
ปลาหัวแข็งว่ะ
อันนี้ปลานิลนี่
ปลาบ้านๆ เลย
ปลานิล ฝนตกมันเลยบ่แห้ง นี่แหละ ยามนั้นก็สิ เอสซิกีก็สิปั่นปลานี่แหละ
แม่จะลองเครื่องปั่น
มันก็บอกว่า ลอง
ก่อนลูกกลับต้องลองปั่น
ลองปั่นให้เบิ่งได้
ได้ถามอาจารย์
แม่น เติบ ต้องให้เฮ็ด ลูกเฮ็ดให้เบิ่งแล้วก็เจ้าของก็เฮ็ดเบิ่งอะ ทีนี้ได้แล้ว
ต้องให้ช่างเติบสอน
ลงฮูแล้วมันก็จั่งเข้าล็อกนี่พอดี ตอนกดนี่ มันมีกดนี่ แล้วมันอยากได้รอบสองนี่ มันไวกว่ากันนะ มันบ่ได้เลย มันคือเก่านะ
เคี้ยวไม่ได้
บ่ได้เลย บ่มีปัญญา
ฟันมีแต่ข้างใต้ ข้างบนไม่มีแล้ว
ข้างใต้มันนี่ก็พร้อมสิออก นี่ก็พร้อมสิออก เนี่ยมันเป็นลักษณะมันกระดูกเนาะ มันขยายเนาะ บางมื้อไข่ออกป่อง เอ้า ห่ามึงโกดฮอร์โมนมาออกมาหลายแล้ว
<laughs>
ไข่เลยแม่ล่ะ กูว่ามันเป็นอีหยังไข่เบิ่งเลย ไข่แบบว่าอ่างตั้งเลย ก็เลยต้องยอมรับสภาพ
เด็ดนะ เติบ
เดี๋ยวอยากมาอยู่ใกล้
เออ ยับมากเลยเจ้าลูกนะ นี่ใส่บักถั่วเขียวหลายแล้วก็
เด็ดเลยเนี่ย แซ่บ
แซ่บหลาย เออ แซ่บหลายเด้อเนี่ย แม่ดีใจที่ลูกแซ่บ
เด็ดอะ เธอกินน่าอร่อยมากเลยอ้วน
เออ เป็นตาอยากนำ เป็นตาท่านผู้ชมอยากนำอยู่ <laughs> กินแบบนั้นยังบ่เป็นจนเพราะว่าแก้วเราบ่ดี
ไม่ต้องไลน์มาถามนะคะ ว่าพี่สาวจะคลอดเมื่อไหร่นะคะ ไม่ได้ท้องนะคะ อ้วนค่ะ อ้วน
มันลงพุง เขาเอิ้นว่าลงพุง
ลงพุงอะค่ะ เราจะเห็นแต่ผู้ชายลงพุง นี่ผู้หญิงลงพุงนะคะ
<laughs>
โอ้ย
ต้องกินให้เบิ่งสิ ยังกินตับ มันเท่าออกไปเดี๋ยวนี้
กินเหมือนเดิม
<laughs> เออ ไม่มีน้ำตาลหรอก มีบ่มีก็กินมันโลด เออ ไม่หมดเลย
โนชูการ์นะคะ โค้ก
เก่งบ่เล่าวะติ
แม่น้ำตาลสูง หมอไม่ให้กินน้ำตาล ชีก็ฉลาดค่ะ ชีชอบกินโค้ก ชีก็ไปซื้อ
แก้เหนื่อย
โนชูการ์ เพราะว่า
โนชูการ์ กินโอเลี้ยงว่าซั่นนะ มันเหนื่อยถ้าไม่กินนะคะ
วันนี้ก็อิ่มอร่อยกับคุณแม่มณีนะครับ แกงเห็ดระโงก ลากันไปก่อน ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับผม
เออ สวัสดีค่ะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ